เตรียมพบกับ 10 ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก ที่จะทำให้คุณได้เห็นถึงพลังอำนาจและความน่าเกรงขามของธรรมชาติอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จากแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ไปจนถึงพายุคลื่นยักษ์ และเหตุการณ์สุดระทึกอีกมากมาย นี่คือวินาทีที่คุณจะไม่มีวันลืม
ต้นไม้ใหญ่ริมข้างทางถูกฟ้าผ่าอย่างจัง รถที่กำลังวิ่งมาต้องเบรกกระทันหัน เพื่อหลีกเลี่ยงการชนเข้ากับซากต้นไม้ที่กีดขวางอยู่ ต้นไม้ทั้งต้นล้มลงมาขวางถนนอย่างน่าหวาดเสียว เป็นสถานการณ์ที่อันตรายและน่าตกใจอย่างยิ่ง
Hold on. Hold on. Don't move.
ในปี 2018 ที่ฮาวาย มีภาพเหตุการณ์หนึ่งที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความประจวบเหมาะที่เลวร้ายที่สุด รถยนต์คันหนึ่งจอดนิ่งสนิทอยู่ในจุดที่ไม่ควรอยู่เลย ในช่วงเวลาที่ธรรมชาติกำลังสำแดงพลัง สึนามิที่พัดถล่มกรีนแลนด์ในปี 2017 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากดินถล่มขนาดใหญ่ ไม่ใช่แผ่นดินไหวใต้ทะเลเหมือนสึนามิทั่วไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของกรีนแลนด์ทำให้เกิดคลื่นยักษ์สูงถึง 200 เมตร และมีผู้เสียชีวิต 4 ราย
Hey, oh.
นักปีนเขาในอาร์เจนตินาที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายเมื่ออยู่ท่ามกลางดินถล่มที่ถาโถมลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ในปี 2018 โลกได้ประจักษ์ถึงพลังทำลายล้างของธรรมชาติอีกครั้ง เมื่อโคลนถล่มขนาดใหญ่ในสวิตเซอร์แลนด์ถูกบันทึกภาพไว้ได้ เผยให้เห็นภาพโคลนและเศษดินที่ไหลบ่าลงมาอย่างรวดเร็ว กวาดทุกสิ่งที่ขวางหน้า และในประเทศจีน ดินถล่มได้ฆ่าชีวิตและทรัพย์สินหลายครั้ง เช่นเหตุการณ์ในปี 2023 ที่คนขับรถรายหนึ่งเกือบถูกหินถล่มทับอย่างหวุดหวิด ขณะที่อีกเหตุการณ์ในปี 2020 ก็มีหินถล่มขนาดใหญ่เช่นกัน นอกจากนี้แผ่นดินถล่มขนาดใหญ่ในจีนปี 2019 ยังคงเป็นที่จดจำถึงความรุนแรงและผลกระทบที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางความสูญเสีย ก็ยังมีเรื่องราวที่น่ายินดี เช่นเหตุการณ์แผ่นดินถล่มขนาดใหญ่ในนอร์เวย์ปี 2020 ที่พัดพาบ้านเรือนหลายหลังลงสู่ทะเล แต่โชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ถือเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในความโชคร้าย
¡Guarda, guarda, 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 guarda! ¡Fuera, fuera, fuera, fuera! ¡Fuera!
石头，快点跑！呀！
All the homes were empty, so luckily nobody was hurt.
พายุทอร์นาโด หนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ได้ทิ้งร่องรอยแห่งความเสียหายไว้ทั่วโลก ในปี 2016 รัฐแคนซัสต้องเผชิญหน้ากับพายุทอร์นาโดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่พัดถล่มพื้นดินอย่างไม่ปราณี และในเดือนเมษายน 2022 แคนซัสก็ต้องรับมือกับพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่อีกครั้ง ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ไม่เพียงแค่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ในปี 2018 ไวโอมิงก็ได้บันทึกเหตุการณ์ของพายุทอร์นาโดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐเช่นกัน แสดงให้เห็นถึงขอบเขตที่กว้างขวางของภัยพิบัตินี้ที่สามารถเกิดขึ้นได้ และแม้แต่ในยุโรป อัมสเตอร์ดัม ในปี 2019 ก็เป็นพยานการก่อตัวของพายุทอร์นาโดที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สร้างความตกใจให้กับผู้คนที่ไม่คุ้นชินกับปรากฏการณ์เช่นนี้ ขณะที่ล่าสุดในเดือนเมษายน 2024 แคนาดาก็ต้องเผชิญกับพายุทอร์นาโดยักษ์ที่เคลื่อนตัวอย่างน่าสะพรึงกลัว
Spotted.
That's good. Moet je zien? What the f... Ja, een tornado. Ja.
เหตุการณ์เหล่านี้ตอกย้ำถึงพลังอันมหาศาลและคาดเดาไม่ได้ของพายุทอร์นาโด ที่สามารถก่อตัวขึ้นได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก และทิ้งความเสียหายไว้เบื้องหลังอย่างแสนสาหัส ในปี 2014 โลกต้องตกตะลึงเมื่อภูเขาไฟในปาปัวนิวกินีระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง จนเกิดคลื่นกระแทกขนาดใหญ่ แผ่ขยายออกไปในวงกว้าง สะท้อนให้เห็นถึงพลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นพิภพ ไม่นานหลังจากนั้น ภูเขาไฟในอินโดนีเซียก็ปะทุขึ้นพร้อมกับปรากฏการณ์สุดอัศจรรย์ของฟ้าผ่าจากภูเขาไฟที่สว่างวาบทั่วท้องฟ้า สร้างความตื่นตะลึงและน่าเกรงขามไปพร้อมกัน และในปี 2018 ที่ฮาวาย ความรุนแรงของธรรมชาติได้แสดงออกมาในอีกรูปแบบหนึ่ง เมื่อลาวาหลอมเหลวร้อนระอุจากภูเขาไฟ ไหลทะลักเข้ากลืนกินบ้านเรือนอย่างช้าๆ แต่ไม่หยุดยั้ง ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังและความทรงจำ
Here we go. Wait till we get the move.
These houses in Montana got buried under some tumbleweeds.
เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องย้ำเตือนเราเสมอว่า ภายใต้ความสงบนิ่งของโลกใบนี้ ยังคงมีพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่พร้อมจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามที่น่าเกรงขาม และอำนาจเหนือการควบคุมของธรรมชาติ ในมณรัฐอิลลินอยส์ได้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าตกตะลึง นั่นคือหลุมยุบหรือ sinkhole ที่โผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน เผยให้เห็นถึงความเปราะบางของเปลือกโลกเบื้องล่าง หลุมยุบเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อโพรงใต้ดิน ไม่ว่าจะเป็นถ้ำตามธรรมชาติ หรือช่องว่างจากการกัดเซาะของน้ำใต้ดิน พังทลายลงมาทำให้ผิวดินด้านบนทรุดตัวเป็นหลุมขนาดใหญ่ เหตุการณ์หลุมยุบที่เกิดขึ้นในอิลลินอยส์เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงพลังที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนพิภพ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ได้อย่างรวดเร็วและไม่คาดฝัน เรือสำราญยักษ์ต้องเผชิญหน้ากับพายุคลื่นลมแรงจัดกลางทะเล โดยเฉพาะเหตุการณ์ในปี 2020 ระหว่างการเดินทางมุ่งหน้าสู่ไอร์แลนด์ ผู้โดยสารและลูกเรือต่างต้องเกาะยึดกับทุกสิ่งรอบตัว ขณะที่เรือโคลงเคลงอย่างรุนแรงท่ามกลางคลื่นสูงเสียดฟ้า ไม่ต่างจากเหตุการณ์สุดอันตรายใกล้ชายฝั่งนอร์เวย์ในปี 2019 ที่ทำให้ทุกคนบนเรือต้องหายใจไม่ทั่วท้อง และความไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับนักข่าวในฝรั่งเศส ที่เกือบจะต้องสังเวยชีวิตให้กับคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งอย่างบ้าคลั่ง แม้จะอยู่บนบกแล้วก็ตาม เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องเตือนใจถึงความไม่แน่นอนและพลังที่เหนือการควบคุมของธรรมชาติ
Get that on video.
Officially over.
ในปี 2019 แคลิฟอร์เนียตอนใต้ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน นั่นคือหิมะตกหนัก ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากยิ่งในภูมิภาคนี้ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือการเกิดฟ้าผ่าหิมะที่สว่างวาบท่ามกลางพายุหิมะ แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายและพลังอันน่าทึ่งของธรรมชาติ ถัดมาในปี 2020 นิวยอร์กต้องรับมือกับพายุหิมะรุนแรงที่มาพร้อมกับฝนเยือกแข็ง ส่งผลให้บ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งหนา ก่อให้เกิดทัศนียภาพที่งดงาม ราวกับถูกแช่แข็ง แต่แฝงไว้ด้วยอันตราย ปรากฏการณ์เหล่านี้ตอกย้ำว่าแม้ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดอย่างพายุหิมะ ก็ยังสามารถเกิดฟ้าผ่าได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความซับซ้อน และบางครั้งก็เป็นความไม่แน่นอนของระบบสภาพอากาศบนโลกของเรา ในปี 2018 โลกได้ประจักษ์ถึงพลังอันน่าเกรงขามของแผ่นดินไหว เมื่อแผ่นดินไหวขนาด 7.0 ริกเตอร์สสั่นสะเทือน阿拉สกาสร้างความเสียหาย และตอกย้ำถึงความเปราะบางของสิ่งปลูกสร้างต่อพลังธรรมชาติ ขณะเดียวกันในปี 2021 ที่ญี่ปุ่น เหล่านักปีนเขาต้องเผชิญกับวินาทีสุดระทึกเมื่อแผ่นดินไหวปะทุขึ้น ขณะที่พวกเขากำลังไต่หน้าผาสูงชัน ท้าทายทั้งความสามารถและสติในการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน และในห้วงเวลาแห่งความสุข ความยินดีก็ถูกขัดจังหวะด้วยแรงสั่นสะเทือน เมื่อแผ่นดินไหวขนาด 6.7 ริกเตอร์สเกิดขึ้นระหว่างพิธีแต่งงาน เปลี่ยนบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองให้กลายเป็นความอลหม่านชั่วขณะ ยิ่งไปกว่านั้น ภาพของชายคนหนึ่งที่กำลังผ่อนคลายในสระว่ายน้ำที่ไต้หวัน กลับต้องประสบกับแผ่นดินไหว สร้างปรากฏการณ์ที่แปลกตาและน่าตกใจ
落ち着けよ。
เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ใต้พื้นพิภพ ซึ่งสามารถเปลี่ยนผืนดินที่มั่นคงให้สั่นสะเทือน และเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ในพริบตาเดียว และนี่คือเรื่องราวของพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามที่เรานำมาให้ชม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณตระหนักถึงความไม่แน่นอนของธรรมชาติ และได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ